ครับคลิปนี้มาแนะนำวิธีปั่นแห้งเครื่องซักผ้าสองถังนะครับ ในกรณีที่ไม่อยากให้มันเสียงดังหรือกระแทกโครงเครื่องนะครับ วิธีที่เราจะจัดการกับอาการแบบนี้นะครับ เราต้องเลือกผ้าก่อนนะครับ เอาผ้าที่มีน้ำหนักเยอะๆนะครับ หรือซับน้ำหรืออุ้มน้ำเยอะๆเนี่ยลงไปในถังปั่นแห้งก่อนนะครับ เพราะว่าให้น้ำหนัก เยอะๆเนี่ยมันอยู่ใต้ถังนะครับ อยู่ก้นถังนะครับ เวลาใส่ผ้า ที่ไม่ซับน้ำเนี่ยก็เอาไว้ด้านบนนะครับ แล้วก็เกลี่ยให้ผ้านี้ให้มันเสมอกัน อย่าให้มันมีช่องว่างนะครับ ถ้ามีช่องว่างหรือผ้าไม่สมดุลกัน มันก็จะเหวี่ยงกระแทกโครงเครื่องได้ตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ น้ำที่เราเอาไว้ในถังซักเนี่ยให้มันค้างไว้ในถังซักนะครับ เพื่อเป็นน้ำหนักถ่วง เครื่องไม่ให้มันสั่นนะครับ ตรงนี้ก็เป็นการ ปั่นแห้งแบบง่ายๆนะครับ